ด้วย
สวัสดียามเช้าครับพี่ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็ตื่นกันหมดแล้วนะครับกำลังเก็บข้าวของนะครับ เพื่อที่จะเดินทางกันต่อนะครับผม วันนี้จุดหมายปลายทางของเรานะครับ ก็อยู่ที่บ้านพี่ชานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าระยะทางเนี่ยยาวไกลแค่ไหนนะ พี เอฟ ซี นะ ผมกับเพื่อนเต้ก็ยังไม่เคยเข้าไปสักทีนะครับผม นะนี่ครับแต่ละคนก็กำลังเตรียมตัวนะครับผมเก็บข้าวของกันเลยนะ
คือจอดนะ
นะบรรยากาศยามเช้านี้อากาศเย็นๆนะพี่ เอฟ ซี นะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับหนักมากนะผม พี่หนุ่มผมไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวที่อุปกรณ์นี่ป่ะผมขอซื้อ
ชื่ออุปกรณ์ ถุงถุงอุปกรณ์อะไรอะเต้
คืออะไรวะ
ตอนนี้ผมกำลังหา สายสะพายมีดผมอยู่นะ ไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหนอะทุกคน อืม ไม่รู้อยู่
เป็นเนี่ยขี้ลือแล้ว
ไม่รู้อยู่ใต้เสื่อแล้วเปล่าไม่รู้
เป็นเนี่ยขี้ลือมากๆเลย นั่นนะฮะโยนกลูกคู่ แต่ละละระ เนี่ยเราได้กันดี โดนที่ตัวนะคะหรอ แล้วนะคะโยนมาดู ดูป่ะ นะคะฮะโยนกลูกคู่เลย
ไปพร้อมยัง ไป ได้เวลาเดินทาง สู่ อีกมิติหนึ่ง
เมื่อวานไปหา
วันนี้พี่เต้จะพาไปเมืองลับแล
แม่พิชาใครจะพาไปหาไอ้นั่น
หาอะไร
นาดายินจากสวรรค์
อ๋อ น้องดาวยิ้มเหรอ ใช่ป่ะพี่ชา
ฮะ
พี่ชาจะพาไปหาน้องดาวยิ้มเหรอ
ใช่
โอเค
อากาศแพ้
ไปกับอะไรนะ
ใช่
ไปนะไปกับแพ้
อืม ไปกับแพร
นี่
<laughs> อ๋อ ล่องแพไป
ล้อมแพ้ก็ล้อมแพ้นี่ไปกับแพ้ โอ้โหเราก็งงเราก็งงหมดเลย
เรานึกว่าไปกับน้องแพร นึกว่าไปกับน้องแพรนะ
ล่องแพ ล่องแพได้แต่อย่าไปล่อแพนะ
คิดว่าไปกับน้องแพรกับน้อง น้องอะไรนะเพื่อนกัน
แล้วรองเท้าผมอยู่ไหน
ทำผิดด้วย ฮะ ใครทำผิด
อืม
ทำผิด เออของใครวะ
รองเท้าผม
ถือว่าตัวใหญ่ชิบปินเลย
ไม่ใช่รองเท้าไอ้เต้นั่นน่ะ แล้ว
แล้วแต่เมียข้า
นี่ก็เป็นบ้านตะบักขุดแล้วบ้านแบบว่าแบบนี้
มีอยู่ข้อไผ่เหรอวิชานี้มั่วเลยอ่ะ เอ้ย ไปแล้วนะจ๊ะน้องน้องหมาน้องแมวบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ทำหน้ามึนๆ อะไรเด็ด อ้าวยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าได้ใช้
โอ้โหสถานการณ์
ไปไหน เช้าเลย
<coughs> เอาแต่เช้าเลยใช่ไหมอาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
เช้าอีกแล้ว
โอ้เปียกน้ำอีกแล้วทุกคน ตอนเช้าแบบนี้น้ำเย็นเย็นเจี๊ยบเลยอะ โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้ยมันเป็นยังไงจ๊ะ โอ้ ดอดพี่แบบนะโค
นี่ว่าเพราะทางเดิน พ้นทัน
จากจุดนี้นะครับไปถึงบ้านพิชานะทุกคนเส้นทางก็เหมือนเมื่อวานเลยนะครับเราเนี่ยต้องเดินข้ามน้ำตลอดเวลานะครับผม นี่ดีนะที่น้ำเนี่ยลดนะครับผม ถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะครับน้ำขึ้นสูงเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเดินข้ามน้ำไม่ได้เลยนะ อืม โอ้
ได้จะล่อง
เต้จะล่องแพเหรอ เต้ไม่ต้องถกขากางเกงขึ้นแล้วเพื่อนยังไงก็เปียกอยู่ดี <laughs> เต้เหมือนจะไปออกรบเลยว่ะเพื่อน
เอานะ
เหมือนจะไปออกรบเลยอะ โอ้ทุกคน กว่าจะลงไปถึงบ้านพิชาก็น่าจะเปียกหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็ ผมเนี่ยเปียกมาถึงหัวเข่าขึ้นมาถึงเอวแล้วนะครับผม รอพี่หนุ่มนะ
เออ
รอพี่หนุ่ม
มาแต่ เพนโอดบู ปาตะแงะ
ปาสึง
อันนั้นมาเพนลูกทอนี่
ขึ้นมาปัก
ใช่เหรอจริงๆแล้วแถวบ้านพิชามีไหม
มี
เออเดี๋ยวเราไปปากกันนะ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่หนุ่มเออเจ๊เดี๋ยวพี่หนุ่มจะไปทำ
ทำอะไร
จากเลยบัวเดียบ้า
อ๋อ จะไปล่าปลาสะแงะ
แล้วแล้วฝนตกงี้มันจะทันไงว่าในทันไม่ทันฝนตก
ใช่เหรอเตะ
บัวได้หมดกับบ้านนี่
ยโกบัวแล้วใต้โจให้ก็อยู่ เลยบัว
เอาไอ้เต้เนี่ยเขา มันไม่ทันอ่ะบ้านบ้านจะพังหมดแล้วด้วยมันก็ต้องรีบดิ
บัวได้หมดมันจะได้ทำได้
เออ
แล้วไอ้คนน่ะช่วยกันเดียว
บ้านจะพังบ้านจะพังตั้งนานแล้วล่ะ
ท่านไหนมาฟันไล่ตรงเนี้ย โอ้โอย
โอ้
น้ำเชี่ยวอ่ะ
น้ำเชี่ยวตรงนี้น้ำเชี่ยวเลย คืน
เอ้ยใจเย็นนะพี่โดม
อันนี้เขาเรียกรามาชีได้เลยนะ
อืม
ไอ้เพื่อรักมาเร็วสิเพื่อรัก
เป็นรัก <laughs> พี่ชาพี่ชาเรียกไอ้ไอ้พาเต้ละ
เพื่อรัก
ไอ้สองคนนี้ เขาป่าด้วยกันที่ทะเลาะกันประจำครับทุกคน มีเรื่องเถียงกันตลอด
เพื่อรักไง
<laughs> เป็นรัก
ไหน
เดินตามเพื่อนๆมาทันแล้วนะครับตอนนี้ เขาอยู่ข้างหน้านู้นนะอยู่อีกฟากหนึ่งนะทุกคน โอ้โหแล้วตอนนี้ ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ ไม่ใช่ทำท่าเราฝนตกแหละทุกคน ฝนลงเม็ดแล้ว เอาอะไรพี่หนุ่ม
ควาย
ฮะ
นั่นน่ะ
เขาว่าควายเหรอ
เฮ้ยข้าไปโยกเลยว่าตอนไหนที่บอกรีบเรื่องข้าพูด
<laughs>
พูดก็เรื่อง ก็แล้วก็ โอ้ ไม่ฟัง ไม่ทำไม่ได้นะ
อืม เลยนะทำบ้านได้เป็นหลัง
ใช่ดิต่อเดี๋ยวกันไล่เป็นหลักแล้ว
<laughs> ก็ไผ่ลำใหญ่เลยนะ
อืม
ลำเบลอ
ใช่ตัดง่ายนะสังเกตไหม
อืมใช่ตัดง่าย
ตัดง่ายพอมันเอียงอะไร
ไม่ไม่ต้องดึงด้วย
เออ ไม่ต้องตัดนะมันล้มไว้เต็ม
อืม
แค่ล้มนี่ก็ได้เป็นหลังแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็ได้
เนอะ
ตอนนี้ก็ได้
พี่ชา มาทำบ้านยูทูบเบอร์สักหลังไหม
มาสิ
ฮะ
พูดว่าพูดว่าหนึ่งบอลเยอะ
<laughs>
แล้วพ่อมาถามพ่อก็มาทำบ้านแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะแค่มาถ่ายก็พอแล้ว
มาถ่ายก็พอแล้วใช่ไหม
เนี่ยผมก็ไม่ต้องมาถ่าย แค่ลงมาถ่ายก็พอแล้ว
โอ้ วิชา ภาคนี้เวลามันโดนน้ำนี่มันไม่หลุดเหรอ
ฮะ
มันไม่หลุดเหรอ
เน้นลูกเย่
เหรอ
ทำไมอ่ะ
เหนียว
อ่ะ
มึงโดนเหรอ
ก็มีบ้าง
ธรรมดา
ถ้าไม่โดนเนี่ยมันไม่ธรรมดาใช่ป่ะ
โดนแล้วตัวนึงตัวเบลอเลย
มันไม่ปกติ เหรอ
อืม
เกี่ยวด้วย
เนี่ยมันมันเกาะตรงแผลอ่ะ
ต้องเช็คตลอดเนี่ยเวลาเดินอ่ะ
อืม ใช่ดิ
นี่ไงโดนอีกแล้วเนี่ย
อืม นี่อ่ะ
โอ้
มึงไม่ต้องพูดหรอกนี่ก็โดนแล้ว
มาดิ
นี่เลย
เอาพี่หนุ่มจัดการให้หน่อยเนี่ย
ไหน ที่ที่โอ้โหตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ฮัลโหลมาฟักเกอร์
โอ้จักเกอร์ก็ตัวนึง
อืม
เฮ้ยปาเต้นี่
โอ้โหเลือดสาดเลยของผม
มาแล
อ้วก้อ้วกอ้วกออกมาเลือดเลย
ว มาได้ปาเต้
เลือดไม่ไหล
มันออกมาจากท่า
ใช่ ข้างนี้ด้วยมีไหม
เปิดไปเลย
เช็คดูดีๆว่ะ
แถวนี้ แถวนี้ถ้าน้ำใสหน้า
เละอีก
นี่อ่ะ
ดำปลาไม่ใช่
มีแบบ
หัวนี่ไง
อืม
วะ
ตอนนี้ถ้าน้ำใสหน้าดำปลา
เอ้ยปาเต้ เต้อุพนบัวปาเต้เนี่ย
เราผมก็ปกที่เดียวนี่ว่าแต่พอ
ฮะ ฮะ
มีเต้ ที่ตรงนี้มีรู จริง เอ้าไม่เชื่ออีก
จะมาจะเชื่อ
ใช่
พูดจริงไม่เชื่อ ก็พูดโกหกแล้วพูดเชื่อนี่ ไอ้แกไม่มีอะไร
<laughs> อ๋อมันเป็นแบบนั้น พูดเรื่องจริงก็ไม่เชื่อนะ
พูดเรื่องจริงเรื่อง
พอโกหกอ่ะโกหกได้เชื่อนะ
ไอ้เดี๋ยวนี้ของจริงไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้ของไม่ใช่ว่าไงนะของก๊อปอ่ะ
<laughs> อ่า
อุ้ยลมแพ้ก็เยอะ
อืม
ลงละ
แปลว่า
ให้ปอโทรอยู่นี่วี
มันลงหัวอย่างนี้กูเนี่ย
ไม่ใช่แบบนี้อ๋อ
โดนแล้ว
ไม่ใช่หรือ
อ๋อ
ว่าที่ไม่เข้ารองเท้าเยอะ
เต็มเลยของผมวันนี้
ฮะไม่ไหวแบบเดินแล้วมีเจ็บมันเจ็บปีเลย
เดิน อืมใช่
ใช่ไหม
คาซูว่าคาซูอยู่เลย
เดี๋ยวมาตกปลาดีกว่า
พี่ชาบอกว่าจะร้องเพลงยัง
เนี่ยลองได้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ยห้วยเนี่ยลองได้แล้ว ว่า
เอ้ย ฮะ
ต้นไผ่
นะ
เอาไหมล่ะ เอ้าเลยบอยเต้ตัวเบลเลอร์เนี่ย มันกำลังหาเหยื่ออยู่นะเต้ เห็นปะ จัดการได้เพื่อน
ไว้ให้รัฐคนขอบ
โอ้ อ้าวทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึงยังอาณาจักรของพิชาแล้วนะครับผม นู่นเห็นไหม บ้านตั้งโดโดนะครับ ตรงกลางนู่นเลย โอ้โห โอ้โหตรงนี้ วิวก็ สวยไม่แพ้ที่อื่นนะทุกคน ดูดิ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ ไหนเขาบอกว่าหลังคาปลิว ผมดูแล้วหลังคาเหมือนจะปกตินะ หรือว่าน้องชายพิชาเนี่ยซ่อมแซมแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ชั่วโมงหนึ่งละ เออ
เราถอดรองเท้าก่อน ถอดถุงเท้าด้วย <laughs> ขึ้นบ้านเขาเปียกหมดอ่ะ
เนี่ย
โอ้ นะครับเดี๋ยวขึ้นไปถึงบ้านแล้วต้องเช็คดูทากด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวเราไป เช็คตัวของพวกเรากันดีกว่านะ ว่าโดนกันกี่ตัวนะ
โอ้
น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเปรี้ยวมากๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ฝนก็ตกลงมาตลอด
โดนนี่บอกอาจารย์เพื่อ
อย่าบ้าสอกเลยเสียบ่
เมื่อกว่า
ฮะ
ที่โดนล่าสุด
เมื่อกว่า
แล้วมือยังมือบ่มั้ง
อาจารย์ไม่โดนทากมั้งเลยเหรอ
อาจารย์มาข้างหน้าไม่โดนหรอก
ตั้งแต่มา
อาจารย์มันฉลาดเนี่ย
มีที่ไหนไม่มี
อาจารย์เขาฉลาดเนี่ยมาก่อนมามาปลุกทากให้ตื่นดู
เออมันกำลังนอนอยู่ไง อุบเลยป่ะได้สอง อุอะไรก็จะหัวลิง
รอเล่นรอ
เนี่ยจริง
หักโคสิ
我这就
แล้วไปด้วยเลยโคตรมั้ง
不能回不大的地方。
<laughs> เราไม่ใช่ดอฮาดอ่ะ
也有路边嘛边的个落着出来。
อ้าวอ้าวพิชาอ้าว
ไหนพี่ชาโอ้โหตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อ้าวจะโชว์แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่โดนตรงขาเนี่ยพี่ชาโดนไล่ตัวดู
เฮ้ย ไหลตัวพิชา
นี่
เนี่ยลูกที่จะแควละเด้อ
นี่ไม่ต้องไม่ต้องนี่
จะมาเลยเจ๊แคว
เลือดอาบเลยแต่ละคน
ไปสั่งเอา
ไหนอีกตัวนึงนะ
อาญาญาก็ได้จุกกัน พี่น้อง
ไหนอีกครั้งหนึ่งอ่ะมา
ทุกคนเนี่ยจนนี่เลยฮะ ว่าไงว่าไอ้เจ้าเจ้าก็ไปจ้าอุ้ยเนี่ยไปจ้า
โดนกันทุกคนนะแต่อาจารย์เชนเนี่ยแปลกนะไม่โดนเลยนะ
อาจารย์เชนฉลาดอ่ะ
เออฉลาดใช่ป่ะ
แล้วบ้านเลยคือกีฬาซอนนะ
พี่หนุ่มโดนเปล่า
มาชั่วโมงจะมากันว่าตามหน่อย
ไม่มีแล้ว
เออเออ
ถ่ายพี่ชาพี่ชาก็ถ่ายเหมือนเขาด้วยแล้วตอนมันลูกบุหรี่เลยพี่ชาไม่ถ่ายอ่ะ
เล่นเบอร์ตาโบล่ะ
ถ้าบ่รอ โอเลยมิตื้อ เลยทุกเปิด
เนี่ย ไปเลยเนี่ย ไม่ใช่เอ้ยแล้วจุยหักเราดิ
ไม่ไม่ทุกโลอะไร
นี่ครับทุกคนวันนี้พี่เต้จะเป็นพ่อครัวให้เรานะครับผม ตอนนี้กำลังสับมะละกออยู่เลยนะครับนี่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะ
ไม่ได้เป็นครอบครัว ไม่ได้เป็นครอบครัวแล้วจำเป็นไม่มีใครทำสงสารลุงเขา
<laughs> ใช่เหรอ
มาถึงก็นอนนอนนอนกันหมดเลย
ใช่เหรอเต้
อืม สงสารลุงเขา
ดีแล้วเพื่อน
หมดเลย
ทำเพื่อคนอื่นนะนะดีแล้วคนคน
นอนกันหมดเลยนี่ไม่หมดน่ะ
อืม
เหลือเต้คนเดียวขยัน
<laughs> โอ้โห อากาศแบบนี้น่านอนมากเลยครับทุกคนผมก็ได้มาผูกเปอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะนอนพักผ่อนก่อนสักงีบหนึ่งนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าเต้เนี่ยจะทำอะไรให้เรากินนะครับผม โอ้ย อากาศดีมากเลยนะครับนะโดนฝนทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวจะต้องกินข้าวแล้วก็กินยาดักไว้สักหน่อยนะ พี เอฟ ซี ถ้าปล่อยเก็บไว้แบบนี้ก็อาจจะไม่สบายได้นะครับผมตอนนี้เพื่อนดิดก็อาการเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะตอนมาวันแรกเนี่ยโอ้โห หน้าซีดนะครับผมซึมเศร้า <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่า เออได้กินยาด้วยนะครับผมแล้วก็ให้กินน้ำผึ้งมะนาวนะครับผมอืม โอเคครับก็เดี๋ยวจะนอนพักผ่อนนะครับนี่บรรยากาศ ฝนตกตลอดเวลานะครับทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนนะต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับผม ทุกคนครับ
กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปตกปลา
เออเพิ่งตื่นนอนนะครับผม หลับไปตื่นหนึ่งโอ้โหสบายมากเลยครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะ พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้าวดีกว่านะครับผมนี่ก็เป็นข้าวมื้อแรกของเรานะครับในสำหรับวันนี้ครับเมื่อเช้านี้ ยังไม่ได้กินข้าวนะทุกคนนะก็ไป ไม่ใช่ไปเดเออตื่นนอนเนี่ยก็กินแค่กาแฟนะครับผม โอ้มาดูดีกว่านะว่าวันนี้
ก็มีฝีมือคนละคนละเมนูนะครับ
มีกับข้าวอะไรกันบ้างนะครับทุกคน
ผมไม่มีสีนะผมมีแต่
อืม
วันนี้
วันนี้ก็ไม่ได้ช่วย พี่ชาทำกับข้าวเลยอ่ะ
ใช่ พี่ชาไม่ได้ทำกับข้าวหรอก
เอาแล้วใครทำอ่ะ
อาจารย์ดีเจ
อ๋อพี่ดิดอ่ะ
อืมนี่เขาเนี่ยน้องชายผมนะครับเขาสวยมาก
โอ้ อืม
ถึงหน้าตาเขาจะไม่หล่อในของเขาเนี่ย
เขาก็เลี่ยงใช่ป่ะพี่ชา
ไม่ใช่เขาที่เราเอามาจาก
อ๋อ
บ้านนั่นแหละ เรากินข้าวกันแล้วนะ
กินข้าวกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วแกงมะละกอไอเต้อะอยู่ไหนเนี่ย
ก็น่าในหม้อนะ
อันเนี้ยเหรอ
พี่หลานได้ลูกพี่
ไม่ใช่เออในหม้อนะ
พี่ยาหมอพี่ยาย้
โอ นี่ครับ
นี่ก็
ผัดมะละกอ ไอ้นี่ก็ใบกระเจี๊ยบ ยอดฟักทองหรือเปล่า นี่ผักกูดครับผม กบอ้วนมากผักกูด น่าทานมากเลยครับผม
บ้านน้องมีบ้า
อืม
เออนี่ก็เอามีถ้าเกิดคอก็ชุ่มมาพี่ยาก็ก็ชินก็
ตาเวียนอะไรเดี๋ยวนะ
เย็บเอามีหมอกัน
อีหมอโอเค
พี่ยาเนี่ยเอามีหนอตื่นมั้ง
เออเฮียนั่นตื่น
มีของมากินข้าว
เออพ่อโอ้ดีกว่าหรือเปล่า ฮะ
มันนี่ไง
อืม
อันนี้ของผม
บ้านเลยอาจารย์
โอ้เดี๋ยวพี่หนุ่มพี่ อะไรของพี่หนุ่ม
นี่ไงใบนี้พี่หนุ่มเลยมั้ง
พอยัง
ฮะ พี่หนุ่มไม่กินทอดเลยมั้ง
ตามมาไม่ใช่
มีเลยก็ดูกะ มอยใช่
น้ำลาย
<laughs>
อย่าอย่าจิ้ละตาจะเคยอยู่นี่
ไม่มาข้อนดูก็ได้ขั้นดูดิมือก็อาจารย์
เดี๋ยวดูหน่อมี
อ๋ออ๋อโอเค ยีน่ขี้มึง
นายอยู่ขี้เนี่ย
อืม อืม โอ้โห
อืม
ใบกระเจี๊ยบ
อืม
ไม่เคยกินอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยพี่ชา นี่ฝีมือพี่ชานี่สุดยอดเลยจริงๆนะ
หมอว่ะ
เออเออนึกเรียกแล้วว่าเราโดนอะไรพี่ชา
มันเคยว่าละมันเคยละขาวเลยอะ
คือว่า เอา
เห็นเนาะ
นั่นเด็กเขานึกบัวได้กินเนี่ย ดับบี้มันเนี่ย
这个不没个不吃的
นี้เดี๋ยวจะต้องไปดักกันนี่
อืม
นี่มืออาจารย์
อืม เนี่ยถ้าสุกกว่านี้ไม่อร่อยแล้ว
อะไร
อ่ะมันไม่กรอบนะพี่
ทำเนี้ยอืม
กรอบเลย
เพราะว่าทำไมจัง บอกว่าอร่อยก็อร่อยจริงๆเลย
มันใหญ่มาก มันใหญ่แล้วมัน ปาก อ้วนเนี่ย
ตัวมะละกออร่อยกว่า
มันใจไปหน่อย ดูดอกปีนี้ก็เจ๊งเลย
ตอนแรกคิดว่ากินสับให้ละเอียดด้วย
แม่ไม่ตู้แต่ว่าหรือว่าตอนนี้
ตาม